ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับพารวยสุสุขุสุขคนครับผม ครับ ผลหวยลาวออกมาขึ้นเนาะครับเนาะ กา ออกมาเป็น ตัวเลขของผลหวยลาวมาขึ้นออกมางามครับแต่ว่าเลขหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเซียนนาดีนะครับ ครับผลหวยลาวออกมาขึ้นเนาะครับเนาะนี่ภาพพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็มาเบิ่งมาชม ผลหวยลาวออกมาขึ้นแล้วก็จังค่อยตามต่อกันอีกนะครับผม ครับนี่คือผลหวยลาวออกมาขึ้นนะครับวันพุธ ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ ห้าห้าสี่สองหกสี่นะครับ ห้าห้าสี่สองหกสี่ ส่วนเลขล่างนะครับออกสี่สองนะครับ สองตัวบนนะครับออกหกสี่นะครับ แต่ว่าเลขหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งกระลุดนะครับของเซียนนาดี สามงวดซ้อนๆแล้วเด้อครับเด้อแต่เลขของเซียนนาดีหลุดนะครับ ครับก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอีก เป็นครั้งที่สามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าให้ว่ามีครั้งที่สี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ เซียนนาดีก็บ่อยากให้มีครั้งที่สี่นะครับให้มันหลุด รอบนี้ก็ให้เยก ให้มันเข่าเนาะครับเนาะเซียนนาดีกับ จนได้มาลงคลิปเป็นเวลาช่วงบ่ายของมือวันที่ยี่สิบสามนะครับ เพราะว่าไต่ตองนะครับไต่ตองเบิ้งคักๆก่อนจังค่อยลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรามาเบิ้งผลงานของเซียนนาดีนะครับรอบที่แล้วนะครับเนาะ เอาให้เลขพี่น้องเฮารอบวันจันทร์นะครับ ให้รอบวันจันทร์มาออกรอบวันพุธนะครับเลข ให้พี่น้องหกสี่นะครับรอบวันจันทร์มาออกวันพุธมักตามหลังเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตามจนบ่ทันนะครับ ครับส่วน ของเซียนนาดีนะครับก็เสียดหน้าเสียดหลังครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขออกหกสี่นะครับ ให้ตัวกันก็ห้าสี่นะครับให้ตัว ในชุดสี่คู่นะครับเป็นตัวร่องก็เจ็ดสี่นะครับก็บ่มานะครับ ส่วนให้ตัวเด่นห้าหกนะครับก็ออก หกสี่นะครับก็เสียดแต้มเดียวนะครับ เสียดหน้าเสียดหลังครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้ ครับเซียนนาดีก็ แหงเสียดเท่าใดแหงมันเฮ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบที่แล้วเซียนนาดีก็ขาดทุนคือกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ ขาดทุนนะครับเพราะว่า เอาเรียกจ้อเรียกเน้นครับโคตรนะครับมันก็มาบ่คือเฮาคิดนะครับ ครับส่วนชุดวินนะครับชุดวินชุดไอ้ที่จับให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ใส่เวลาไว้โพดนะครับเซียนนาดีก็ได้นะครับ เลขหกก็มาส้นกันนะครับเลขสองก็มาส้นกันแต่ว่าเซียนนาดี เป็นหยังคือยังมีแนวบังตานะครับเฮ็ดเลขนะครับ เดี๋ยวเซียนนาดีเสียดให้เบิ้งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ บาทเลขออกแล้วนะครับเซียนนาดีมาเบิ้งนะครับมาเบิ้ง ก็เลยว่าโอ้ย จะเป็นอิหยังยังค่อย จับเลขให้พี่น้องเฮาจับให้บ่เบิดนะครับเพราะว่าเลข เลขที่มันชนกันนะครับเนาะก็มีหกนะครับ แล้วก็มีสองครับพี่น้อง เอฟ ซี สองก็มาสองตัวนะครับหกก็มาสองตัว สี่ก็มาสองตัวนะครับ ห้าก็มาสอง ห้าก็มาสองตัวนะครับมีตัวตัวมาชนกันนะครับเนี่ย ที่จริงนะเหรอเซียนนาดีต้องคัดออกมานะครับคัดออกมาต้องมาเป็นชุดวินเนาะครับเนาะ ก็ต้องมีสองมีสี่นะครับมีห้ามีหก เอามาเปลี่ยนชุดวินนะครับมันก็จี จับคู่มาแล้ว เป็นยังมันคือบ่ บ่มีหกสี่เนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ารอบที่แล้วเซียนนาดี เอาลงสุดหกสี่นะครับให้พี่น้องเขาแล้วก็เลยบ่ลงอีกนะครับบ่คิดว่ามันต้องมาตัวนั้น มั่นใจว่ามันสิมาหาหกหกหานะครับมันก็ บ่คือคิดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ครับ กับ ถ้ามันมาเป่าก็คือเป่าสี่สี่กับหกหกแต่ว่ามันผันมา เอาสี่กับหกมาประกบกันซะนะครับ เลยผ่านไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาที่พาพี่น้องเฮาเบิ่งรอบต่อไปแล้วครับเด้อ มาชมน้ำกันนะครับเลขรอบนี้มีโอกาสมาเลขวิ่งโดยเฉพาะเลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนที่จับคู่ให้พี่น้องเฮาเขา คู่บ่เขานั่นเฮาก็จังค่อย มาเบิ่งมาลุ้นมาชมไปน้ำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาจับให้พี่น้องเฮานะครับเอาสูตร หาสูตรเด่นไปน้ำกันพร้อมนะครับหาสูตรเด่นไปแล้วก็ หาชุดประกบคู่ไปพร้อมกันเลยนะครับเด้อ ทั้งสูตรเด่นทั้งชุดประกบคู่นะครับ <coughs> รอบนี้ออกวันที่ ยี่สิบสี่นาะครับเนาะวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะครับ ที่ยี่สิบสี่นะครับ พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหก ครับเอาชุดเลขวิ่งก้อนนะครับเนาะค้นหา ครับค้นหาชุดเลขวิ่งก้อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สามนะครับ สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ สอง สาม สี่นะครับเอาเห็นชัดเจนนะครับรอบนี้นะครับ โอ้มาแล้วนะครับเลขท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับมาแล้วนะครับ <coughs> ครับสิเฮ็ดเป็นชุดวินให้พี่ให้น้องเฮานะครับเพราะว่า อยู่ในนี้นะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเบิ่งให้ดีนะครับตัวเลขตัวใดมา หลายกว่าหมู่นะครับ ก็จะมี มีสามเนาะครับเนาะ มีสามนะครับ ตัวใดมาแห้งตัวนั้นเสี้ยนนาเดียวเป็นตัวเด่นเลยนะครับเด้อ ครับ เอาเขียนเลขสามลงก่อนนะครับเป็นตัวเด่นเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดวินนะครับ ครับชุดวินนะครับ ก็มีสามนะครับ มีสามสองสองตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้สองสองตัวนะครับเนาะสองสองตัวบวินหอดสี่ตัวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า มันมีเอาตามตามที่มันมีโอกาสมานะครับเนาะ อันนี้ก็สองชนกันอันนี้ก็สี่ชนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ้งเบิ้งซอยเสียนาดีให้ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเอามาเป็นเลขสองเนาะครับเนาะ สามแล้วก็สองนะครับแล้วก็สี่ ครับ ภายในสามตัวนี้นะครับ เลขภายในสามคู่สามตัวนี้นะครับเนาะสิสามารถ ต้องมาให้เห็นนะครับต้องมาให้เห็นใน ในรอบวันศุกร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ต้องมาเห็นในรอบวันศุกร์นะครับ ครับเสี้ยนนาดีสิจับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับผม เลขจับให้สี่คู่คือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหาเลขวิ่งได้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวิ่งเด่นที่สุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งเด่นเนาะครับเนาะ วิ่งเด่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งเด่นสามตัวเดียวนะครับ ตัวร่องก็เป็นสองเป็นสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งเด่นสามตัวเดียวนะครับจับคู่นะครับ จับคู่นะครับเพียนตัวเอื้อนมากก็จะแปลกใจได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ามันมีสูตรของมันอยู่แล้วนะครับ เซียนนาดีเป็นสูตรของเซียนนาดีอันนี้สูตรเลขวิ่งนะครับ บางที่ก็มานำกันได้นะครับ ครับก็จะจับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับก็มี สามหกนะครับ สามหกนะครับ มันสิออกตัวเก่าอยู่บ่พี่น้องที่มันคือมากคือเก่านะครับ สามหก สามแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สามหกสามแปดนะครับแล้วก็ อืมเลขมันจะออกตัวเก่าอยู่บ่พี่น้อง เอฟ ซี มันคือได้แต่ตัวเก่าแต่เลขได้สองหกกับสี่หก ตัวนี้ นะครับผมสามหก สามแปดนะครับแล้วก็ สองหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวกันนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับ กันสี่หกนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ครับเซียนนาดีนะครับไว้ข้างล่างนะครับ เอา ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็รอบนี้นะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อยากให้พี่ให้น้องเฮาแก้ขึ้นให้พี่น้องเฮาให้ได้นะครับ ตัวกันนะครับเด่นนะครับเด้อ เด่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นให้พี่น้องเฮานะครับ สามหกนะครับ สองหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวล่างก็มีสามแปดกับสองแปดนะครับผม ตัวกันสี่หกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าออกตัวเก้านะครับก็คือสี่หกนะครับเพราะว่าเลขออกงวดที่แล้วมันออกหกสี่ ครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับ ครับลาววันศุกร์นะครับที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรเว้นนะครับเด้อสูตรเว้นสอง <coughs> มีสามมีสองมีสี่นะครับ ไม่เห็นนะครับภายในสาม คู่นี้แต่ว่าเด่นสุดก็คือสามนะครับ เทียนอดีตดึงออกไปนะครับไปเป็นเลขเด่น เด่นสามนะครับวิ่งสามนะครับลูดสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่สามมาส้นกันสามตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่ส้นกันสองตัวสองส้นกันสองตัวนะครับ ครับจับคู่ให้พี่น้องเฮ้าสี่คู่นะครับแล้วก็มีตัวกันอีกคู่หนึ่งก็คือเป็นเลขหาคู่นะครับเนาะ ครับก็อย่าลืมเลขตัวกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มันออกตัวเก้าก็ออกได้นะครับหวยเล่า ครับวิ่งเด่นนะครับสามนะครับ จับคู่นะครับสามหกสามแปดสองหกสองแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เด่นให้พี่น้องเฮ้านะครับสามหกกับสองหกนะครับบ่มีการเปลี่ยนแปลงจนหอดวินาทีสุดท้ายนะครับเด้อ เลขรอบนี้นะครับก็ หวังว่าคงที่แก้มือให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เฮ้าได้นะครับ ครับเซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮ้า สุขผู้สุขคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ขอให้ โชคโชคมันมันลำลำรวยๆกับลาวพัฒนานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้า พบกันไหมครับสวัสดีครับผม